แรงกว่า
เสื้อตัวนี้แหละ <laughs> อันนี้แหละ อันนี้แหละฉุน โอ้โอ้ยสดชื่น
ในที่สุดมันก็ทนไม่ไหว ใช่
กลิ่นนี้ใช่เลย อือหือโอ้ยังชอบ
ใช่
มันโหนเลย ผักหวานเองจะทำอะไรลุงอ่ะ
เดี๋ยวกูถอดให้ว่ะ
อันนี้แหละที่ต้องการ